อัน YouTube ก็สิเห็นนะคะ พิมพ์คำว่าเจาะใจคุณบุญชัยนะคะ ก็จะเห็นคุณบุญชัยเจ้าของแอปพลิเคชันนี้เนาะ โปร่งใสพี่น้องเนาะถูกต้องตามกฎหมายแอปสีแดงเด้อคุณผลดกเด้อจำไว้เด้อจำไว้เด้อนะคะ มาเบิ่งพี่พรอย่าหลงแอปเด้ออย่าหลงแอปเด้อนะคะ อยู่ในหน้าแอปพลิเคชัน <laughs> ขอบคุณค่ะน้องออนขอบคุณมากค่ะนะคะ อยู่ในหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยเอาสวัสดีค่ะโอ้ยมาก็พี่จันมาแล้วก็พี่วิชาญมาแสดงว่าตามกันมาได้สองคนนี่เอาที่นี่อันมือนี่นั่งหยางมานั่งจักขี่จักรยานมาบอกพี่วิชาญ แอปหลายแอปมันหลายนะคะ พี่น้องต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะย่ามเย็นมาสันว่าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะน้องออยยินดีต้อนรับเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พรเนาะ อ่ะมาทางแอปมันหลายพี่น้องเพราะว่าเป็นอย่างเพิ่นต้องมาเฮ็ดแอปกันหลาย เพราะว่าช่วงนี้ยุคนี้มันเป็นอีคอมเมิร์ซไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนอยู่ที่ว่าผู้ใดสิอันร้านใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ระบบของใครจะดีกว่าแค่นั้น ของใครจะดีกว่าไม่รู้แต่